คลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ขอพูดนิดนึง อันนั้นเป็นภาพของตอนที่แล้ว อันนี้เป็นล่าสุดเลยนะคะ ก่อนที่เขาจะบินได้ เนี่ย เขาก็อยากบินนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง เห็นแล้วแบบประทับใจ ซาบซึ้ง กินใจมากเลยค่ะ ประทับใจเลย อันนี้ขนเขาหลุดไปหมดแล้ว พร้อมที่จะบินแต่วันเนี้ยเขายังบินไม่ได้ เหมือนกับแม่เขาจะเริ่มทิ้งห่างแล้วอะค่ะ ไม่ค่อยได้มาหาเขาแล้ว เนี่ยขนเขายังหลุดไม่หมดเลย คือแบบอีกตัวหนึ่งอะน่าจะบินไปแล้ว เพราะว่าเหลือแค่ตัวเดียว เดี๋ยวมาดูความรักของแม่นะคะ ความรักของแม่ เนี่ยขนเขายังมีอยู่บ้างที่ยังไม่สามารถจะบินได้อะค่ะ เขาก็อยากบินนะ แต่ว่าแม่เขาก็มาเรียกทุกวัน แม่กับพ่อมาเรียกทุกวันเลย เพราะว่าตัวอีกตัวหนึ่งจะหายไป2วันแล้วค่ะ นี่ก็จะเหลือตัวเดียวที่ยังไปไม่ได้ แม่เขาก็จะไม่ค่อยได้มา แต่ว่าคือกลางวันเนี่ยจะไม่ได้หา เหมือนกับไม่ได้หาอาหารมาให้แล้ว พ่อกับแม่เขาอยากให้บิน เขาก็จะมาเรียก แต่เขาก็ยังบินไม่ได้นะคะ เขาก็คงอยากไปเหมือนกัน แต่ว่ายังบินไม่ได้ ยังแบบเหมือนกับยังไม่มีแรงอะค่ะ เดี๋ยวดูความประทับใจของแม่ น่ารักมากเลยค่ะ นี่ก็ประมาณรวมทั้งหมดก็ประมาณ30วันได้อะค่ะ เพราะอันนี้อาทิตย์ที่เขานั่นก็ขนเขาขึ้นเร็วมากเลยนะคะ มาดูอีกที เอ้า ขึ้นมาเต็มเลย เนี่ยเขาก็จะนอนแบบนอนอยู่ในกรงแบบไม่ได้กินอาหารนะคะ เพราะว่าแม่เขาอยากให้เขาบิน ก็จะไม่ได้หาอาหาร อยากให้เขาบินไปหาอาหารนะคะ เนี่ยแม่เขาหรือพ่อก็ไม่รู้มันเรียกตลอดเนี่ยคนละตัวนะคะ ไม่รู้แม่หรือพ่อ ไม่รู้ตัวไหน คือดูไม่ออก เนี่ยจะมาเรียกเขา เขาก็อยากไปนะ แต่ว่าไปไม่ได้อะ ได้แต่มอง เนี่ย คนละตัว คนละไอ้นี่ อยู่คนละมุม เรียก ฟังเสียงเขาสิคะ เรียกแบบ อยากให้ลูกไปอะเนาะ อีกตัวหนึ่งไปแล้ว ก็คือไม่เห็นแล้ว แต่แม่เขาน่ารักมากเลยค่ะ เนี่ย แม่เขาก็พอเริ่มหัวค่ำเขาก็จะมากกลูกเขา นี่เริ่มจะมืดแล้วนะคะ มืดเขาก็จะกกทั้งคืนเลยค่ะ เขาก็ยังห่วงเนาะ ยังห่วงลูก ยังรักลูก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ซึ้งเลย รักลูก เนี่ยตอนเช้าเขาเริ่มอีกวันหนึ่งนะคะ เช้าอีกวันหนึ่ง เนี่ยเริ่มจะไปแล้ว อยากจะไปแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ เขาเริ่มออกไปแล้ว เริ่มไปอยู่ตรงขอบแล้วค่ะ อยากไปแล้ว เขาก็มองนะคะ ก็เลยบอกเขาว่าไปเถอะ ให้โชคดี เราว่าอยากให้เขาไปเนาะ ใช้ชีวิต
โชคดีนะลูก หนูไปเถอะลูก ไปเถอะลูก ไปเถอะลูก
คือเขาไปเราก็จะได้ เขาอยู่เนี่ยเราก็เกรงใจเขาเนาะ ไม่อยากทำให้เขาตกใจอะไรแบบเนี้ย ดูมาตั้งแต่เป็นไข่ จนโตเนี่ยค่ะ เขาก็มอง แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเขานะคะ เนี่ยพ่อกับแม่เขาก็มาเรียก นี่คือวันใหม่อีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ที่เมื่อคืนนี้แม่เขายังมากกอยู่ เนี่ยเขาก็อยากไปนะคะ เห็นไหมคะ พ่อกับแม่เขามาเรียกตลอด อยากให้เขาไปเนี่ยค่ะ นี่แม่มาคงแบบอยากจะมาให้ลูกบินนะคะ เนี่ยก็มาแบบมาเรียก แม่เขารักลูกเขามากเลยนะคะ เนี่ย แล้วก็ไป ไปเสร็จลูกก็เดี๋ยวดูสิคะ เขาขยับละ ขยับปีก ขยับอะไรอยากไปอะค่ะ ภาพอาจจะแบบนั่นหน่อยเพราะว่าถ่ายไกลนะคะ แล้วก็กลัวเขาตกใจด้วย ถ่ายไกลแล้วก็ซูม มือก็จะแบบ สั่นๆนิดนึง อย่าว่ากันเนาะ แต่อยากได้ภาพที่เขาบิน แต่ก็ตอนที่เขาบินไปอะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่เนี่ยเขาขยับขยับอยากจะบินนะคะ ดูปีกเขาดิค่ะ ปีกเขาขยับขยับ กล้องก็ขยับด้วย เห็นไหม กล้องขยับ ส่ายไปส่ายมา พอดีจะตั้งมันไม่มีที่ตั้ง ก็เลยถ่ายเอา ใช้ถ่ายเอา มือก็จะแบบ มันต้องถือนานนะคะ มือจะสั่น เนี่ยเห็นไหมคะ เขาขยับปีกแล้ว เนี่ย โอ้โห น่ารักมากเลย อยากไปแล้ว แม่เขาพ่อกับแม่ก็เรียกอยู่นั่นน่ะ ขยับหลายรอบแล้วนะคะ จะไปเนี่ย เนี่ย ขึ้นละ ขึ้นละ นะบินแล้วเห็นไหมคะ แต่ยังไปไม่ได้นะ ยังไม่ได้ไป ยังอยู่ แต่ไปตอนไหนไม่ทราบ มาดูอีกที อ้าว ไปซะแล้ว แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเขาเนาะ เวลานั้นแม่เขาก็รักรัก มากกตลอดเลยอะค่ะ อย่างคลิปก่อนหน้านี้ก็เอาอาหารมาป้อนเนี่ย แม่เขาก็บินอยู่ตรงนั้นนะคะ แม่กับพ่อเขาก็บิน คอยดูแลอยู่อะค่ะ อยากให้ลูกไปเนาะ แต่ลูกก็ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ ประทับใจมากเลยค่ะ ชอบแบบอยากให้เขามาอยู่แบบสบายใจเนาะ นั่นๆๆบินละ บินละ บินแล้วแต่ว่ายังไปไม่ได้นะคะ ยังไม่ไป เขาพยายามจะไปอะค่ะ ปีกนั่นนะ ขยับปีกละ ทดลองปีกละนะ เห็นไหมคะ นั่นน่ะ โอ้ย มือก็สั่นจังเลย <laughs> เห็นไหมคะ กางละ กางปีกละ อย่าเพิ่งรำคาญกันเนาะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตอนเขามาอยู่อะ เราก็เกรงใจแบบ แม่ขยับ ขยับ ขยับ จะไปแล้ว เห็นไหมคะ จะไปแล้ว แม่กับพ่อก็บินมาจังเลย เนี่ย แม่กับพ่อก็บินอยู่ตรงนั้นนะคะ ไปแล้ว จะไปแล้ว โอ้ย กล้องก็ขึ้นไปขึ้นลง ขึ้นลงอยู่นี่แหละ <laughs> อย่าว่ากันนะคะ คือมันไม่ค่อยถนัด อยากเก็บภาพประทับใจไว้ คือแบบ มันเมื่อก่อนมันก็มีอยู่รังหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นน่ะ คือแบบตอนที่เป็นไข่อะค่ะ สงสัยจะงูมากินไป ก็เลยอดเลย คือมาอยู่ตรงเนี้ย เขาก็ฉลาดนะคะ มาอยู่ตรงเนี้ยเขาคิดว่ายังไงงูมันก็ไม่กล้าเข้ามา ยังไงลูกเขาก็ปลอดภัย แม่เขาฉลาดมากเลย แล้วรังนิดเดียวเองค่ะ แต่อยู่กันทั้ง3ตัว น่ารักมากเลยค่ะ แม่นี่ยังไงก็รักลูกเนาะ ต่อให้ลูกจะบินได้บินไม่ได้ก็ยังมาดูแลอยู่ เล็กแค่ไหนโตแค่ไหนก็ยังเป็นลูกเนาะ เนี่ยกำลังจะบินแล้วค่ะ เห็นหางเขาไหม หางเขาอยู่ตรงข้างล่างแล้วน่ะ กำลังจะบินแล้วค่ะ แต่มาดูอีกทีนึงนะ เขาไปแล้วอ่ะ เสียดาย ไม่ได้เห็นตอนที่เขาบินน่ะนะ เขาตั้งท่าแล้วค่ะ จะไปอยู่แล้วน่ะ เนี่ยตั้งท่าอยู่ จะไปละ คือพอแวบหายเข้าไปในบ้านกลับมาอีกทีเขาไปแล้ว เลยไม่รู้เลยว่าไปตอนไหน ก็ดูภาพความน่ารักของสัตว์นะคะ ของนก แม่ทุกตัว แม่ทุกคนก็รักลูกหมดนะคะ เนี่ยมาดูอีกทีหายไปแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากความประทับใจไว้นะคะ ถ้าชอบหรือยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วย ขอให้ทุกท่านรักแม่ให้มากๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ